คนเห็นลูกไม้มึนๆก็คือ แบบ
Yes, you can join.
เหนื่อย
Love it.
ถ้าเห็นมึนๆก็คือลูกไม้เหนื่อยนะคะเลยแบบอาจจะแบบตอบมุกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกจริงๆคือตอบมุกไม่ค่อยเป็น
นั่นแหละไอ้ไม้ลูกโลกเขาอะเมื่อก่อนอะเขาไม่ได้จีบแก้วขนาดนี้นะ In the beginning อะลูกโลก not that flirty but ลูกโลก improve the skill ลูกโลกพัฒนาเร็วมากก็เลยแบบจีบแบบ
Flirting skill
flirting skill of ลูกโลกก็คือไร้เทียมทาน พี่ไม้จีบอย่างเดียว แต่ไม่ต้องห่วง
พี่ไม้ยิ้มอย่างเดียว
ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวพี่ไม้ก็จะอัปเดต skill เช่นกัน
จะพยายามอัปเดต
เชื่อมั่น
skill นะ
<laughs>
กินทันน้องหรือกินทันน้องหรือเปล่าพี่ไม้
กินทันไหมเหรอ อยากให้บอกเลยเรื่องกินอ่ะ ใครคือที่หนึ่ง
อย่าให้บอก
อยากบอกนะ
ใครนะ ใคร อ่ะ ใช่หรอ แม่ยายไม่รู้ตัว
อ๋อเรียกกินเรียกกินอาหารไม่กินกินหมดเลย
ไม่จะบอกว่าอุ๊ยไม่อยากเผาเงียบกัน
เหลือแต่มันเผา เหลือแต่มันเผา วันนี้มื้อเย็นแก้วกินอะไรคะ
มื้อเย็นของลูกแก้วแม่อย่าพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวแฟนๆเป็นห่วง แต่ขอให้รู้ไว้นะ ว่าคนจริงอ่ะ คือ เขาคือคนจริง The real man is
กินไงให้ทันลูกแก้ว
your mom.
ไม่จริงไม่จริง not true
Your mom, my mom is so fast, eat a lot, the first who eat.
ร้ายมากเซ็นเซอร์เสียงเอง
ไม่ได้พูดซะหน่อย
ไม่จะบอกว่าลูกแก้วอ่ะคือถ้าเป็นอาหารที่แบบ ที่
ว้ายเดินมาแล้วเดินมาแล้ว She's coming She's coming
จะบอกว่า
She's coming.
แก้วโดนบทลงโทษ
อะไร อะไร
บทลงโทษมื้อเย็น
หมูเย็น
แล้วคือต้องกินตอนนี้เหรอ ให้หนูทำไมอ่ะ
ทุกคนนี่คือมันญี่ปุ่นนะมัน
นี่ก็4 ทุ่ม
นี่คือมันญี่ปุ่น อร่อย
วาย
คนไม่กินข้าวต้องโดนลงโทษ
ก็คือลูกแก้วเป็นคนที่ถ้าซื้ออาหารกินเองอ่ะจะรอประมาณแบบชั่วโมงนึงค่อยกิน แต่ถ้าเป็นอาหารที่ฟรีหรือว่าคนอื่นให้อ่ะจะกินเร็วมาก จะกินเยอะมากกินเร็วมาก แต่ถ้าอาหารซื้อตัวเองอ่ะไม่กิน
คือมันเป็นอาหารที่เราซื้อใช่ไหมถ้าแบบว่าเราจะต้องได้กินมันอยู่แล้วทุกคน The thing that
ลูกแก้วมัวแต่เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ คือต้องแบบว่าช่วงเนี้ยหนูเป็นตำรวจ Nowadays I'm a police นะ I check what my fan post นะ Because my fan took a lot of pictures so beautiful อ่ะ I wanna see as well. That's why I didn't really eat นะ And then you know what? My food disappear. Do you know why it disappear? Do you know where my food was? In my mom's stomach.
Feed me.
เป็นคนชิวๆอ่ะงำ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 